ที่มีสมญาว่าแห้งกรัง กลับฟื้นเป็นคลังเสบียงเลี้ยงผู้คน
ณ ที่ร้าง ดินแล้ง แห่งอีสาน
ลั่นคล้องใจ3ครั้ง เดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังพร้อมกันนะครับ พี่น้องชาวอำเภอชุมพลบุรีครับ พร้อมกันแล้วเริ่มตั้งแต่ 5 นะครับ 5 4 3 2 1เฮ้ยขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
4 โอ้เป็นภาพที่สวยสดงดงามและสร้างความประทับใจ ให้กับทุกท่านเป็นอย่างดียิ่งสำหรับพิธีเปิดงานเทศกาลปลาไหล ปลาใหม่ ข้าวใหม่หอมมะลิและงานกาชาดอำเภอชุมพลบุรี ประจำปีพุทธศักราช 2568 อย่างเป็นทางการค่ะ
ครับผมขอบพระคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านด้วยนะครับที่ร่วมลั่นพลุนะครับเป็นพลุกระดาษนะครับเพื่อเป็นการเปิดงานในเป็นทางการครับ